แต่ถามว่าความรักที่ดี อีกประการหนึ่งก็คือ ต้องให้และรับ เท่าๆกัน ถามว่าทำไมต้องให้รับและเท่ากัน มันไม่ใช่เรื่องการเงินนะฮะ ที่พูดมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินนะ equal give and take อะมันไม่ใช่เรื่องเงิน มันคือการที่สมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งทักไลน์ไป และอีกฝ่ายหนึ่งตอบกลับมา ทั้งสองฝ่าย เอ้ยโอเค ฉันทักไปเขาก็ตอบกลับมา ไอ้ทางนู้นก็ทางนี้ทักมาฉันก็ตอบกลับไป มันก็จะไม่รู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้หายไปไหน คนคนนี้ยังอยู่กับเรา มันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นบ่อยๆ ก็คือ พอคุณไม่ทักไปหรือหายไปนานๆปุ๊บ อีกฝ่ายหนึ่งเกิดอาการสับสนและเกิดอาการกระวนกระวายแล้วเว้ยทำไมอีกฝ่ายหนึ่งหายไป ให้และรับไม่เท่ากัน บางคนให้อยู่ฝ่ายเดียวเลย ให้ทั้งคำปรึกษาให้คำแนะนำดีๆ ช่วยเหลือครอบครัว ให้ทุกอย่างเลย แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยให้อะไรกลับมาเลย ถามว่าการให้อะไรกลับไปเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องให้เป็นตัวเงินหรือสิ่งของก็ได้นะฮะ ถ้าจะพูดกัน ให้เป็นกำลังใจก็ได้ support เขาก็ได้ ลมใต้ปีกอะครับ เป็นลมใต้ปีกให้กับอีกฝั่งหนึ่งโดยเสมอ อันเนี้ยคือ equal give and take